สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ กลับมาเจอกับคุณครูอีกครั้งในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยคุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเขียนเรียงความนะคะ แต่วันนี้คุณครูจะไม่สอนเองละคุณครูมีครูอีกคนนึงมาช่วยสอนด้วยนะคะ นักเรียนอยากรู้หรือยังเอ่ยว่าเป็นใคร เดี๋ยวครูไปพาไปดูกันเลยนะ ว่านักเรียนจะได้เรียนรู้กับคุณครูอะไรในวันนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักชั้นป .6 ทุกๆคนยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่คาบเรียนวิชา ภาษาไทยกับคุณครูอุ้มวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครูอุ้มเนี่ยนำความรู้ดีๆมาฝากด้วย ครั้งนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการเขียน ซึ่งเป็นการเขียนอะไรลูกการเขียนเรียงความเด็กๆทุกๆคนจะต้องได้เขียนเรียงความอยู่แล้วครั้งหนึ่งของการเรียนภาษาไทย ครั้งหนึ่งของการเรียนในโรงเรียนเนี่ยเราทุกคนจะต้องได้เขียนเรียงความลูก ดังนั้นเวลาเราได้เขียนแล้วเนี่ยวิธีการที่ดีที่สุดก็คือการเขียนด้วยตนเองหลายๆ ครั้งนะได้รับมอบหมายให้ไปเขียนเรียงความมาหนึ่งเรื่องเรียงความวันแม่เรียงความวันสุนทรภู่อย่างเงี้ยเด็กๆทำไงลูก search อินเทอร์เน็ตจ้าแล้วก็ <laughs> ก๊อปมาเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยก๊อปมาส่งไม่ได้นะลูกนะเราจะต้องเขียนขึ้นมาด้วยตัวเองวันนี้เราจะมาเรียนกันว่าเขียนยังไงถึงจะดีเขียนยังไงถึงจะได้คะแนนเยอะๆมาลูกการเขียนเรียงความป .6 ลุยการเขียนเรียงความเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบง่ายๆอยู่3ส่วนเด็กๆต้องทำความเข้าใจว่ามันมีส่วนประกอบ3ส่วนดังนั้นเขียนไปทีละส่วนอ้าวส่วนที่1ส่วนนำ ส่วนที่2เนื้อหาส่วนที่3สรุปส่วนนำเนื้อหาแล้วก็สรุปง่ายไหมง่ายมากเลยเนาะส่วนนำเนี่ยไม่ต้องเยอะ นำน้อยๆแต่เอาคมๆเนื้อหาเนี่ยสามารถเยอะได้เยอะในที่นี้หมายถึงว่าเยอะแล้วเนี่ยต้องได้ความรู้ด้วยเยอะแล้วไม่ใช่แบบเยอะแบบเยอะไปอย่างนั้นไม่ได้นะลูกต้องเยอะด้วยข้อมูลสามารถเยอะได้ส่วนนำเนื้อหาแล้วก็สรุปสรุปก็สรุปแบบสั้นๆให้กระชับเนาะส่วนนำเนื้อหาสรุปจะต้องมีความสัมพันธ์กันความสัมพันธ์กันของเนื้อหาเขาเรียกว่าสัมพันธภาพลูกจำไว้นะเด็กๆสัมพันธภาพคือความสัมพันธ์ของเนื้อหาเนื้อหาแต่ละส่วนต้องมีความสัมพันธ์กันมีความเกี่ยวเนื่องกันเรียกว่าสัมพันธภาพและเนื้อหาแต่ละส่วนต้องมีสาระความรู้ลูกคำว่าสาระความรู้เขาใช้ว่าสารัตภาพลูกสารัตภาพก็คือมีสาระความรู้และสุดท้ายเนื้อหาทั้งหมดจะต้องผูกโยงกันด้วยใจความเดียว ผูกโยงกันด้วยใจความเดียวสมมุติว่าเขียนเกี่ยวกับสุนทรภู่เนี่ย แล้วเขียนเกี่ยวกับสุนทรภู่ทั้งหมดไม่ว่าจะส่วนนำเนื้อหาหรือสรุปเนี่ยต้องเกี่ยวเนื่องกับสุนทรภู่ทั้งนั้นลักษณะเช่นนี้เรียกว่าเอกภาพคือมีภาพที่เป็นเอก ภาพที่เป็นเอกหมายถึงว่ามีภาพที่เป็นหนึ่งเดียวจะต้องไม่มีเนื้อหาแบบแยกออกไปอธิบายถึงบุคคลอื่นไม่ได้นะเนื้อหาต้องมีเอกภาพก็คือมีใจความเดียวมีสาระภาพคือมีสาระความรู้และมีสัมพันธภาพคือเกี่ยวเนื่องต่อเนื่องกันโอเคปะโอเคเนาะอ้าวองค์ประกอบของเรียงความผ่านไปคราวนี้การเขียนแต่ละส่วนเขียนยังไงเขียนยังไงให้เป๊ะเขียนยังไงให้เป๊ะเรามาเริ่มต้นด้วยส่วนนำส่วนนำเนี่ยเราสามารถเริ่มต้นด้วยคำคมลูกสามารถเริ่มต้นด้วยเพลงด้วยกลอนสมมุติว่าเขียนเกี่ยวกับสุนทรภู่ยกกลอนของสุนทรภู่เด่นๆมาสักบทหนึ่งเขียนปั้งลงไปเลยแล้วก็กล่าวถึงท่านเล็กๆน้อยๆเนาะในส่วนนำอันนี้ได้หรือว่าจะใช้คำกล่าวที่เราความสนใจส่วนนำเนี่ยมันเป็นเหมือนหน้าปกอะลูกหน้าปกสวยอะใครก็อยากอ่านปฏิเสธไม่ได้ว่าเราเนี่ย รับประทานอาหารหรือว่าเลือกหนังสือเนี่ยอุ้ยบางคนเลือกหนังสือจากหน้าปกเนาะ <laughs> เลือกหนังสือจากหน้าปกหน้าปกสวยอ่ะไม่อยากอ่านอาหารเนี่ยหน้าตามันน่ากินอ่ะถูกไหมหน้าตามันยียวนเขาเรียกยียวนมันเย้ายวนอ่ะมันเชิญชวนให้เรากินอย่างเงี้ยเราก็อยากกินเหมือนกันลูกถ้าส่วนนำเราอ่านปุ๊บแล้วอุ้ยมันดีอ่ะเราก็อยากอ่านถูกไหมดังนั้น ยิงปืนตรงส่วนนำเนี่ยยิงแบบดังๆไปเลยขอเป็นนัดใหญ่ๆเลยนะลูกนะสามารถเขียนให้แบบเล่าความสนใจผู้อ่านผู้อ่านจะได้อยากอ่านเนื้อหาต่อไปโอเคปะอันนี้คือส่วนนำต่อไปเขียนส่วนนำเสร็จปุ๊บก็ไปเขียนเนื้อหา เนื้อหาเนี่ยหลักสำคัญคือจะต้องมีความสัมพันธ์กับหัวข้อ หัวข้อที่เราตั้งไว้เนี่ยหัวข้ออะไรก็เขียนให้เกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันไปแล้วก็เรียงเรื่องราวตามลำดับเวลาก่อนที่เราจะเขียนเนี่ย ก่อนที่เราจะเขียนเรียงความสักเรื่องเนี่ยเราต้องเขียนโครงเรื่องขึ้นมาก่อนว่าเราจะนำเสนอในแง่มุมใดบ้าง1 2 3 4 5แล้วก็เรียงเรื่องราวไปตามลำดับไม่ข้ามนะไม่ข้ามถ้าเรางงผู้อ่านก็งงจำไว้นะลูกนะแล้วก็แต่ละย่อหน้าต้องมีความสัมพันธ์กันในส่วนของเนื้อหาเนี่ยถ้ามันเยอะก็สามารถที่จะแยกเป็นย่อหน้าย่อยๆได้โอเคป่ะโอเคเนาะอันนี้ก็เนื้อหามีกี่ย่อหน้าก็ได้แต่ว่าแต่ละย่อหน้าจะต้องมีความสัมพันธ์กันโอเคผ่าน ต่อไปสุดท้ายลูกในส่วนของสรุปในส่วนของสรุปเมื่อกี้นี้ส่วนนำเนื้อหามาแล้วสรุปเนี่ยกล่าวจบทั้งหมดแบบกระทัดรัดได้ใจความเวลาเราอ่านเนื้อหามาแล้วเราอ่านเยอะแล้วถูกไหมดังนั้นสรุปเนี่ยต้องสรุปสั้นๆสรุปกระชับให้ได้ใจความลูกหรือสามารถใช้สุภาษิตคำคมปิดท้ายก็ได้หรือจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดก็ได้ผมเห็นอย่างนี้ท่านเห็นว่าอย่างไร เขานิยมนะลูกปิดท้ายด้วยคำถามโอเคปะอันนี้คือการกล่าวสรุปโอเคหลังจากที่เราเขียนเสร็จหมดแล้วเราก็จะต้องมาตั้งชื่อเรื่องกันนิดนึงลักษณะของการตั้งชื่อเรื่องเนี่ยชื่อเรื่องจะต้องกระชับน่าสนใจ ชื่อเรื่องจะต้องตรงประเด็นกับเนื้อหา ชื่อเรื่องจะต้องทำให้อยากอ่านเนื้อหา หนูจะตั้งชื่อเรื่องยังไงก็ได้ แต่ต้องน่าสนใจ ต้องเร้าความสนใจ ต้องทำให้ผู้อ่านเนี่ยอยากอ่าน หนูครูอุ้มจะบอกเทคนิคลูก เวลาครูประจำวิชาเขาให้หนูเขียนเรียงความเนี่ยเขาไม่ได้ให้หนูเขียนห้องเดียว สมมุติว่ามันมีป.5 เนาะป.5 หรือป.6 อ่ะสมมติป.6 นะหนูอยู่ป.6 ป.6 มี 5 ห้อง ครูภาษาไทยมี 1 คน ห้องละกี่คน 40 คน 5 ห้อง 200 คน <laughs> ครูให้เด็กๆเขียนเรียงความ ครูก็จะได้เรียงความทั้งหมด 200 คน หนูคิดว่าครูท่านหนึ่งเนี่ยสามารถอ่านข้อความ2เรียงความ 200 เรียงความเนี่ยจบหมดไหมไม่หมดหรอกลูกไม่หมด บางท่านอาจจะอ่านหมดนะ <laughs> บางท่านอาจจะอ่านหมด แต่ว่าครูเนี่ยเขามีเทคนิคการอ่านลูก ดังนั้นหนึ่งเลย หนูต้องตั้งชื่อเรื่องให้น่าสนใจจะได้แบบเตะตาคุณครูไงอุ๊ยคนนี้เขียนชื่อเรื่องดี แล้วก็ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือส่วนนำส่วนนำเนี่ยจั่วหัวมาเนี่ยต้องดี แล้วก็สรุปลูกสามอย่างที่ต้องเน้นนะ ชื่อเรื่อง ส่วนนำแล้วก็สรุป แต่ทุกอย่างต้องเขียนให้ดีนะ แต่ที่อยากให้เน้นที่สุดก็คือชื่อเรื่อง ส่วนนำแล้วก็สรุป ถ้าทำสามส่วนนี้ได้คะแนนมาเต็มแน่นอน โอเคปะโอเคนะ โอเค วันนี้สอนเสร็จแล้วเกี่ยวกับการเขียนเรียงความครูอุ้มก็หวังว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยป.6 จะเขียนเรียงความได้ดีขึ้นอ่ะตอนนี้ได้เวลาที่เราทุกคนจะต้องไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันแล้ว พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วลุยเลย
เป็นไงคะ หลังจากที่ชมคลิปไปแล้ว คิดว่านักเรียนคงจะเข้าใจแล้วว่า หลักการวิธีการการเขียนเรียงความเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้ลองมาทดสอบกันดูว่านักเรียนเข้าใจในบทเรียนมากน้อยเพียงใดนะคะ โดยคุณครูจะให้นักเรียนเขียนเรียงความนะคะ คนละหนึ่งเรื่องนะคะ โดยมีหัวข้อก็คือ เด็กยุคใหม่ก้าวไกลต้านภัยโควิดนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะ ให้เขียนเรียงความแล้วก็ส่งมาให้คุณครูนะคะ จะได้รู้ว่าเรามีความรู้มากน้อยแค่ไหนจากบทเรียนที่เรียนไปนะคะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ